วันนี้เรามาส่งลูกเป็ดบาบารี่นะครับ ที่
เอาแหบแหบลงครับ
ตรงข้ามวิไลเกษตรสารคามนะครับ ตรงข้ามวิไลเกษตรสารคาม ลูกค้าสั่งไว้ห้าร้อยแต่ลูกเป็ดเรามาไม่พอนะครับ เพราะว่า ที่หน้าฟาร์มเราก็ต้องแบ่งขายด้วยนะครับ มันหลุดคุณว่ามันหลุดด้วยกันมันหลุดจากกล่องกัน เราก็ต้องอ่าให้ลูกค้าที่หน้าฟาร์มด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ให้เดี๋ยวลูกค้าจะว่าเอาได้นะครับ อันนี้ก็
ตรงไหนครับรถอยู่ตรงไหน
พอเปิดเลยเปิดเลยเปิดเปิดเช็คเบิ้งเป็ดเปิดเปิดเลย
โอ้ย นับจังไหนเลย
บ่ได้นับบ่ได้เนิบยังยากหรอกกล้องละแปดสิบตัว
อ๋
<laughs> เปิดให้เบิ้งก็ซื้อมันงามมันแข็งแรงบ่
อ อืม เอา
<laughs> นี่นะครับ เรามาส่งที่ ตรงข้ามอ่า วิไลเกษตรสารคามนะครับ
โอ้ปีนกล้องหนึ่ง วันนี้
เอาเอาลงเอาลงพื้นบ่เอาลงพื้นมาก่อนมันดีขาดเด้นะครับ นี่นะครับเราเปิดให้ดูนะครับ เราใส่มากล่องละแปดสิบตัวนะครับ สำหรับท่านที่ อ่าสนใจก็โทรเข้ามา ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ ใกล้กับเลี้ยงนี่ครับ
อืม แม่น
ใกล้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 บ้านเท่าไหร่บ้างครับ
ใกล้บ้านเขาเหรอ หัดเลี้ยงหัดเลี้ยงหัดเลี้ยงกำลังหัดเลี้ยง
กำลังหัดเลี้ยงเลยมือใหม่มือใหม่หัดครับ
อืมมือใหม่ มือใหม่หัดครับ
ดูมันทั้งนั้น
อืม มันคือไงทองแดดเป็นหมอนี่อาหารสิมายังอาหารที่ใส่ก็จะว่าใส่อาหารมา
<laughs> ซื้อรถครับยี่ห้ออะไรก็ได้ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
บ่
ครับผมซื้อมาเลยรถ นะครับ ปลุกให้แข็งแรงเลยนะครับก็ แต่ลูกค้าจี้มากนะครับเราก็จำเป็นต้องรีบมาส่งที่จริงว่าจะมาส่งอีกวันหนึ่งนะครับ ถ้ามันผมกกอีกมือนึงมันดีแข็งกว่านี้เนาะ
อืม
แม่นปะ
อันตอนนี้เขาเอาไฟแบบไหนใส่ให้มัน
ไฟไฟไฟบักขี่กาเข้าบักตุมกาเข้าไฟเหลืองเหลืองเข้าเลยไหมครับ
อ๋อบ่แม่นไฟไฟของงัวว่าซั่นบ่แม่น
อ่ะบอเป็นไฟไฟของว่ามันกันยุ่งตัวน่ะ
บ่
คนละอย่าง
อืม
ไฟแห่งความร้อนไหม
อืม
เล่าเขียวโพด มีแต่คนอยากได้
บ่แม่นเพิ่นว่าอั่นเดี๋ยวซ้ำนี่ก็เอาเนาะว่าซั่นเพิ่นว่ามื้ออื่นเขาสิมาส่งดอกคือว่าซั่น
ครับ
เอาก็จะเพิ่นรอมามื้อนี้เขายังเงินอยู่ยังงงอยู่
นั่นบ่กันคือจังไดเฮือน คุณว่าสิออกโอนได้บ่
ฮะ
โอนบ่ได้ติเงินคือจังได
เออของผมบ่ได้ฝากบ่ได้ผูกก็นี่ไปแหม
เออครับ
<laughs>
เอาก็ซั่นนั่น
อืม
จังว่ากันยังโทรคุยกันเนาะ
มื้อแลงมื้อแลงมาเอาคือตอนสิมาตอนไหนนี่ไปไปไสตอนนี่
ไปส่งขอนแก่นแล้วก็กลับครับ
เออนั่นล่ะขากลับมาเออขาเออไปกัน
กับบ่าย ครับต้องบ่ายดูผมเอา
เออ เดี๋ยวผมเอาเป็ดไปปล่อยแล้วผมสิ
นี่นะครับ อ่าหลายๆท่านอะไรนะเจอที่แบบโอนเงินก่อนนะของผมนี่มาส่งให้ถึงที่ <laughs> เงินเงินก็โอนไม่ก็โอนไม่เป็นคุณพ่อเขาโอนไม่เป็นนะก็ต้องไปกดมาให้แต่ผมอ่าต้องรีบไปส่งเป็ดไข่นะครับ ต้องรีบไปส่งเป็ดไข่ก็เลยไม่มีเวลารอนะครับก็เอาให้คุณพ่อเขาดูอ่าสุขภาพเป็ดนะครับให้เช็คดูเป็ด เดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นๆไว้นะครับคลิปนี้ กำลังไงนะครับกำลังบึกบัก
อืม
นี่นะครับก็ให้ดูกันนะครับสั่งห้าร้อยแต่ปริมาณเป็ดเรามีไม่พอเพราะว่าหน้าฟาร์มเราก็ต้องขายนะครับแล้วก็ลูกค้าที่จองไว้ก็ ใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าก็มีให้ทุกอาทิตย์นะครับมีลูกเป็ดให้ทุกอาทิตย์ถ้าไม่รีบมากถ้ารีบมากเราก็อ่าไม่กล้ารับปากกลัวโดนด่านะครับทำไปแล้ว อ่าโดนว่าไม่ชอบนะครับชอบแต่แบบยังไงอ่ะ อ่าคือทำให้แบบถูกใจคนนะครับ เอาปล่อยเลยคุณพ่อเอาปล่อยเลยเลยกันเลยครับเดี๋ยวผมกสิไปแล้วผมสิเดินทางต่อ
ครับ
ผมเฮ็ดคลิปสั้นๆไว้ให้เพิ่นเบิ่งกันสิดอกว่าค้าขายจริงเฮ็ดจริง โอเคเนาะคลิปนี้เอาไว้สั้นๆเดี๋ยวผมไปก่อนไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เรามาส่งลูกเป็ดบาบารี่นะครับ ที่
เอาแหบแหบลงครับ
ตรงข้ามวิไลเกษตรสารคามนะครับตรงข้ามวิไลเกษตรสารคาม ลูกค้าสั่งไว้ห้าร้อยแต่ลูกเป็ดเรามาไม่พอนะครับเพราะว่า ที่หน้าฟาร์มเราก็ต้องแบ่งขายด้วยนะครับ มันหลุดคุณว่ามันหลุดด้วยกันมันหลุดจากกล่องกัน เราก็ต้องอ่าให้ลูกค้าที่หน้าฟาร์มด้วยนะครับถ้าเราไม่ให้เดี๋ยวลูกค้าจะว่าเอาได้นะครับ อันนี้ก็
ตรงไหนครับรถอยู่ตรงไหน
พอเปิดเลยเปิดเลยเปิดเปิดเช็คเบิ้งเป็ดเปิดเปิดเลย
โอ้ย นับจังไหนเลย
บ่ได้นับบ่ได้เนิบยังยากหรอกกล้องละแปดสิบตัว
อ๋
<laughs> เปิดให้เบิ้งก็ซื้อมันงามมันแข็งแรงบ่
อ อืม เอา
<laughs> นี่นะครับ เรามาส่งที่ ตรงข้ามอ่า วิไลเกษตรสารคามนะครับ
โอ้ปีนกล้องหนึ่ง หัวหนึ่ง
เอาเอาลงลงพื้นบ่เอาลงพื้นมาก่อนมันดีขาดเด้นะครับ นี่ครับก็เปิดให้ดูนะครับ เราใส่มากล่องละแปดสิบตัวนะครับ สำหรับท่านที่ อ่าสนใจก็โทรเข้ามา ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ ใกล้กับเลี้ยงนี่ครับ
อืม แม่น
ใกล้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 บ้านเฮาเนี่ยบ่ครับ
ใกล้บ้านเขาเหรอ หัดเลี้ยงหัดเลี้ยงหัดเลี้ยงกำลังหัดเลี้ยง
กำลังหัดเลี้ยงเลยมือใหม่มือใหม่หัดครับ
อืมมือใหม่ มือใหม่หัดครับ
ดูมันทั้งนั้น
อืม มันคือไงทองแดดเป็นหมอนี่อาหารสิมายังอาหารที่ใส่ก็จะว่าใส่อาหารมา
<laughs> ซื้อรถครับยี่ห้ออะไรก็ได้ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
บ่
ครับผมซื้อมาเลยรถ นะครับ ปลุกให้แข็งแรงเลยนะครับก็ แต่ลูกค้าจี้มากนะครับเราก็จำเป็นต้องรีบมาส่งที่จริงว่าจะมาส่งอีกวันหนึ่งนะครับ ถ้ามันผมกกอีกมือหนึ่งมันดีแข็งกว่านี้เนาะ
อืม
แม่นปะ
อันตัวนี้เขาเอาไฟแบบไหนใส่ให้มัน
ไฟไฟไฟบักขี่กาเฮาบักตุมกาเฮาไฟเหลืองเหลืองเฮาเลยไหมครับ
อ๋อบ่แม่นไฟไฟของงัวว่าซั่นบ่แม่น
อ่ะบ่เป็นไฟไฟของว่ามันกันยุ่งตัวน่ะ
บ่
คนละอย่าง
อืม
ไฟให้ความร้อนไหม
อืม
เล่าเขียวโพด มีแต่คนอยากได้
บ่แม่นเพิ่นว่าอั่นเหลือซ้ำนี่ก็เอาเนาะว่าซั่นเพิ่นว่ามื้ออื่นเขาสิมาส่งดอกคือว่าซั่น
ครับ
เอาก็จะเพิ่นรอมามื้อนี้เขายังเงินยังงงอยู่
นั่นบ่กันคือจังไดเฮือนคุณว่าสิออกโอนได้บ่
ฮะ
โอนบ่ได้ติเงินคือจังได
เออของผมบ่ได้ฝากบ่ได้ผูกก็นี่ไปไหม
เอาครับ
<laughs>
เอาก็สั่นนั้น
อืม
จังว่ากันยังโทรคุยกันเนาะ
มื้อแลงมื้อแลงมาเอาเฮ้ยตอนสิมาตอนไหนนี่ไปไปไสตอนนี่
ไปส่งขอนแก่นแล้วก็กลับครับ
เออนั่นแหละขากลับมาเออขาเออไปกัน
กับบ่าย ครับต้องบ่ายดูผมเอา
เออ เดี๋ยวผมเอาเป็ดไปปล่อยแล้วผมสิ
นี่นะครับ อ่าหลายๆท่านอะไรนะเจอที่แบบโอนเงินก่อนนะของผมนี่มาส่งให้ถึงที่ <laughs> เงินเงินก็โอนไม่ก็โอนไม่เป็นคุณพ่อเขาโอนไม่เป็นนะก็ต้องไปกดมาให้แต่ผมอ่าต้องรีบไปส่งเป็ดไข่นะครับ ต้องรีบไปส่งเป็ดไข่ก็เลยไม่มีเวลารอนะครับก็เอาให้คุณพ่อเขาดูอ่าสุขภาพเป็ดนะครับให้เช็คดูเป็ด เดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นๆไว้นะครับคลิปนี้ กำลังไงนะครับกำลังบึกบัก
อืม
นี่นะครับก็ให้ดูกันนะครับสั่งห้าร้อยแต่ปริมาณเป็ดเรามีไม่พอเพราะว่าหน้าฟาร์มเราก็ต้องขายนะครับแล้วก็ลูกค้าที่จองไว้ก็ ใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าก็มีให้ทุกอาทิตย์นะครับมีลูกเป็ดให้ทุกอาทิตย์ถ้าไม่รีบมากถ้ารีบมากเราก็ ไม่กล้ารับปากกลัวโดนด่านะครับทำไปแล้ว โดนว่าไม่ชอบนะครับชอบแต่แบบยังไงอ่ะคือทำให้แบบถูกใจคนนะครับ เอาปล่อยเลยคุณพ่อเอาปล่อยเลยเลยกันเลยครับเดี๋ยวผมกสิไปแล้วผมสิเดินทางต่อ
ครับ
ผมเฮ็ดคลิปสั้นๆไว้ให้เพิ่นเบิ่งกันสิดอกว่าค้าขายจริงเฮ็ดจริง โอเคเนาะคลิปนี้เอาไว้สั้นๆเดี๋ยวผมไปก่อนไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ